สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรากลับมาเรียนในวิชาสังคมศึกษานะครับกับคุณครูยุทธพันธ์พงษ์ไพนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในสาระประวัติศาสตร์นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอารยธรรมของโลกในยุคโบราณนะครับในประเด็นอารยธรรมและปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมของโลกครับเมื่อนักเรียนนะครับได้เรียนเรื่องอารยธรรมและปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมของโลกแล้วคุณครูก็คาดหวังว่านักเรียนจะสามารถบรรลุมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ครับมาตรฐานการเรียนรู้ส สี่จุดสอง ครับเข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติจากอดีตจนถึงปัจจุบันในด้านความสัมพันธ์และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องตระหนักถึงความสำคัญและสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นตัวชี้วัดม สี่ถึงหก ข้อที่หนึ่งครับวิเคราะห์อิทธิพลของอารยธรรมโบราณและการติดต่อระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกที่มีผลต่อการพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ และเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้นะครับคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถนะครับผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ต่างๆดังนี้ครับข้อแรกนะครับนักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับความหมายของอารยธรรมได้ครับ ข้อที่สองครับนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์เกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมของโลกได้และข้อสุดท้ายครับนักเรียนนะครับจะเห็นคุณค่าและความสำคัญนะครับในการศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมของมนุษย์ครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน นักเรียนพร้อมที่จะเรียนเรื่องอารยธรรมโบราณกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมแรกนะครับชื่อว่ากิจกรรมสังเกตภาพครับนักเรียนครับ ภาพนี้ครับคือสถานที่ใดครับ หลายคนคนคุ้นตากันแน่นอนเพราะเคยดูตามเลยฮะหนังบ้างนะครับหรือว่าตามอะไรครับสารคดีต่างๆหรือบางคนเคยเห็นนะครับในหนังสือเรียนก็มีใช่ไหมครับภาพนี้ก็คือภาพของ พีระมิดนะครับประเทศอียิปต์นักเรียนครับแล้วภาพภาพนี้ บ่งบอกถึงอะไรครับ ภาพภาพนี้บ่งบอกถึงอะไรครับความสามารถของมนุษย์ในอดีตในแหล่งอารยธรรมอียิปต์นั่นเองว่าเขามีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่ใหญ่โต อย่างนี้ได้นะฮะเมื่อเวลาเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนักเรียนครับ ในสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือปัจจุบันนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีแบบปัจจุบันนี้แต่มนุษย์สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นี้ได้แสดงว่ามนุษย์เราต้องมีความเจริญมากๆเลยใช่ไหมครับ นักเรียนครับและภาพนี้แหละครับเป็นภาพของสิ่งใดครับ หลายคนคนเคยเห็นใช่ไหมครับแต่หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นเลยเพราะอยู่ในเมืองมาตลอดนะครับภาพนี้ก็คือภาพของยานพาหนะชนิดหนึ่งครับที่เราใช้นะครับโคหรือกระบือนะครับในการเทียมและให้ลากจูงไปนั่นคืออะไรครับ เกวียนนั่นเองนะครับนักเรียนคิดว่านะครับเกวียนนะครับมีประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์หรือไม่อย่างไรครับ แน่นอนครับการที่มนุษย์ประดิษฐ์เกวียนขึ้นมาก็ต้องก็ต้องย่อมหมายความว่ามนุษย์ทำไมฮะคาดหวังประโยชน์จากมันนั่นเองนะครับประโยชน์ของเกวียนก็คือเรื่องของการใช้เป็นยานพาหนะในการพามนุษย์นะครับในการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับโดยที่มนุษย์ไม่ต้องนะฮะเสียแรงในการเดินเองให้เมื่อยนะครับพอใช้ในเรื่องของอะไรฮะมีเกวียนนะฮะแล้วให้สัตว์เนี่ยลากพาลากจูงไปใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ล้อในการหมุนไปนะฮะมนุษย์ก็ไหมครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนักเรียนจะงงว่าเอ๊ะและสองสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกันไหมจริงๆแล้วนะครับการเกิดเกวียนอย่างนี้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากการสั่งสมอารยธรรมในอดีตเช่นเดียวกันนะครับเอ๊ะคุณครูพูดถึงคำว่าอารยธรรมไปหลายครั้งแล้วนักเรียนคิดว่าอารยธรรมหมายถึงสิ่งใดครับ หลายคนคงจะพอทราบกันนะครับเพราะเคยเรียนกันมาแล้วแต่หลายคนก็ อาจจะรู้แต่กลัวว่าตอบผิดนะครับอารยธรรมนะครับตามความหมายนะครับของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับได้บอกไว้ว่าอารยธรรมหมายถึงความสงบสุขของสังคมนะครับที่ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งศีลธรรมและกฎหมายนะครับ เป็นความหมายแรกความหมายที่สองนะครับอารยธรรมยังหมายถึงความเจริญเนื่องด้วยองค์การของสังคมนะครับเช่นการเมืองกฎหมายเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมนะครับและรวมหมายถึงความเจริญด้วยขนบธรรมเนียมอันดีนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของอารยธรรมเราจะเห็นว่าความหมายของอารยธรรมนั้นกว้างมากเลยนะครับแต่ในแง่ประวัติศาสตร์นะครับเราจะพูดถึงอารยธรรมในแง่ถึงความเจริญของมนุษย์ในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ นักเรียนครับเพื่อให้เรานะครับได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอารยธรรมได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้นคุณครูนะครับก็จะขอให้นักเรียนนะครับได้ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีนะครับเพื่อไปศึกษาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมครับว่าอารยธรรมคืออะไรนะครับมีองค์ประกอบใดบ้างและมีสิ่งใดบ้างที่ส่งผลให้บริเวณนั้นๆเกิดการสร้างสรรค์อารยธรรมเกิดขึ้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนผ่านไปแล้วสิบนาทีนักเรียนคงจะหาข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมได้จำนวนมากเลยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลนะครับที่นักเรียนสามารถศึกษาแล้วก็รวบรวมมาได้นั้นนะครับมาใช้ในการร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการเรียนในครั้งนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะครับคุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนครับนักเรียนคิดว่าอารยธรรมโบราณครับมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรครับ หลายคนพอเห็นว่าเป็นของโบราณเห็นว่าก็ไม่เห็นสำคัญเลยมันเคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันก็จบไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับอารยธรรมโบราณที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นแหละนะครับเป็นเหมือนฐานนะครับที่ให้มนุษย์ยุคต่อมาได้ใช้ในการต่อยอดและพัฒนาสิ่งต่างๆมาเรื่อยๆอย่างในภาพที่เราไหมครับเริ่มต้นเมื่อต้นต้นคลิปที่เป็นภาพของเกวียนหากไม่มีเกวียนเรื่องของการใช้ล้อในอดีตสมัยนั้นเราคงไม่มีรถยนต์ใช่ไหมครับที่วิ่งกันบนถนนในวันนี้นั่นเองนะฮะฉะนั้นมนุษย์นะครับก็ค่อยๆพัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆโดยมนุษย์ยุคหลังก็ดูว่าคนก่อนหน้าได้คิดอะไรไว้และพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง นักเรียนครับและจากความหมายตามพจนานุกรมของที่อธิบายเรื่องเกี่ยวกับอารยธรรมนะฮะนักเรียนคิดว่าอารยธรรมหมายถึงสิ่งใดบ้างครับ หลายคนพูดถึงอารยธรรมก็มักจะถึงนึกถึงแค่สิ่งปลูกสร้างแต่จริงๆแล้วหากเราวิเคราะห์นะครับหรือเราได้คิดตามนะครับความหมายของอารยธรรมนะครับที่ถูกบัญญัติไว้ในพจนานุกรมจะเห็นว่ามันไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งก่อสร้างเท่านั้นแต่หมายถึงอะไรครับ การเมืองก็ได้ใช่ไหมครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็ได้ใช่ไหมฮะเป็นเรื่องเทคโนโลยีต่างๆก็ได้ใช่ไหมฮะเรียกง่ายคือมีความหมายกว้างมากเลยแต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นสะท้อนถึงความเจริญของมนุษย์สะท้อนถึงการที่มนุษย์ได้คิดค้นนั่นแหละครับสิ่งนั้นเรียกว่าอารยธรรมได้ทั้งสิ้นนะครับ เอ๊ะนักเรียนครับแล้วการที่เราจะเรียกว่าอะไรเป็นอารยธรรมเนี่ยมันมีต้องมีองค์ประกอบใดสำคัญบ้างครับเราถึงจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นอารยธรรม สำหรับองค์ประกอบนะครับของการจะเป็นอารยธรรมนะครับจะประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆดังนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือจะต้องมีมนุษย์นะครับที่มาอยู่ร่วมกันนะครับเพราะมีมนุษย์อยู่ร่วมกันปุ๊บก็เกิดการสร้างโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างทางสังคมไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจใช่ไหมครับเหล่านี้ครับก็เป็นองค์ประกอบแรกเลยคือต้องมีมนุษย์เกิดขึ้นและมีการอยู่ร่วมกัน ประเด็นที่สองครับจะต้องมีความเจริญทางด้านศิลปกรรมฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงแหล่งอารยธรรมต่างๆเราจะเห็นความเจริญในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสถาปัตย์ใช่ไหมฮะที่เราเห็นได้ชัดหรือเป็นด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปกรรม ด้านภาษานะครับหรือด้านเทคโนโลยีต่างๆถัดมาครับจะต้องมีกฎหมายนะครับหรือมีอำนาจทางการเมืองคือเป็นเรื่องของการจัดระเบียบในสังคมนั่นเองเกิดขึ้น ถัดมานะครับจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าทางความคิดนะครับรวมถึงเทคโนโลยีและจะเห็นว่ามนุษย์นะฮะหรือเรื่องราวในเรื่องต่างๆจะต้องบ่งบอกว่ามนุษย์ที่นั่นน่ะเขาฉลาดมากเลยนะเขาจากการสังเกตและคิดค้นอะไรขึ้นมา และในประเด็นสุดท้ายครับก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับมีการจัดสรรทรัพยากรทางเศรษฐกิจก็คือมนุษย์มีการคิดค้นว่าเอ๊ะสิ่งที่มีอยู่นะครับบริเวณพื้นที่ของเขานะครับจะมาใช้อะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองฉะนั้นนะครับในการพูดถึงว่าสิ่งที่ใดที่หนึ่งนะฮะหรือบริเวณใดบริเวณหนึ่งจะเป็นแหล่งอารยธรรมหรือไม่จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบทั้งห้านี้ก็คือหนึ่งมีมนุษย์อยู่ร่วมกันสองมีความเจริญทางด้านศิลปะ กรรมต่างๆนะฮะมีเรื่องของโครงสร้างนะฮะการจัดการทางสังคมก็คือเรื่องกฎกฎหมายมีเรื่องขององค์ความรู้องค์ความคิดที่ไหมฮะก้าวหน้าและด้านสุดท้ายคือมีการใช้การจัดสรรทรัพยากรอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบของการเกิดอารยธรรมเกิดขึ้นนะครับ ในภาพนี้ครับก็เป็นตัวอย่างนะครับของความคิดนะฮะองค์ความคิดของมนุษย์นะฮะที่เกิดขึ้นนั่นคืออยากจะสื่อสารกันทำยังไงให้เกิดการสื่อสารได้เข้าใจตรงกันนะครับที่มากกว่าการใช้ภาษาจากอะไรฮะภาษาจากปากของเราในการพูดสื่อสารกันก็เกิดการคิดค้นนะครับใช้ตัวอักษรในการสื่อสารอย่างในภาพแรกนะฮะก็เป็นภาพของตัวอักษรคูนิฟอร์มนะครับของชาวเมโสโปเตเมียนะครับก็เป็นการบันทึกนะฮะที่เราเรียกว่าอักษรรูปลิ่มใช่ไหมฮะ อย่างแค่ตัวของภาพนี้ภาพเดียวสะท้อนหลายอย่างเลยอย่างแรกคือ มนุษย์คิดค้นเรื่องของการ ระบบตัวอักษรในการจะติดต่อสื่อสารกันสองมนุษย์มีการนำสิ่งที่มีอยู่ในบริเวณของตัวเองฮะมาใช้ในการสร้างสรรค์ก็คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสใช่ไหมฮะมีดินเหนียวจำนวนมากเอาดินเหนียวมาปั้นครับมีต้นกกจำนวนมากเอาต้นกกฮะมาใช้ในการกดนะฮะจนเกิดเป็นตัวอักษรรูปลิ่มเกิดขึ้น อ่าหรือนะครับอีกภาพนึงครับคือตัวอักษรฮีโรกริฟิกนะครับของชาวอียิปต์นะครับก็เป็นการคิดนะฮะระบบในการสื่อสารโดยใช้อักษรภาพนะครับมาใช้ในการสื่อสารกันทั้งหมดทั้งมวลนี้เห็นไหมครับก็จะสะท้อนใช่ไหมฮะสะท้อนเรื่องราวนะครับต่างๆว่ามนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องต่างๆนะครับ เอ๊นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมทำไมบางดินแดนถึงเกิดอารยธรรมเกิดขึ้นและในบางดินแดนไม่เกิด เพื่อให้นักเรียนนะครับสามารถตอบเรื่องนี้ได้นะครับคุณครูก็มีภาพนักเรียนฮะมาช่วยนักเรียนคิดกัน อ่านักเรียนครับนักเรียนเห็นไหมฮะภาพนี้ครับนักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับอารยธรรมอย่างไรครับ ในภาพนี้เห็นจะจะเห็นว่าไหมฮะหนึ่งมีมนุษย์อยู่ร่วมกันอ่าเป็นองค์ประกอบใช่ไหมฮะมีเรื่องของอะไรครับมนุษย์คิดค้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆฮะมีเรื่องของเทคโนโลยีเราจะเห็นในภาพนี้อ่ามีการประดิษฐ์เรือใช่ไหมครับมีเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่เกิดประโยชน์สูงสุดก็คืออ่ามีทรัพยากรเรื่องของลำน้ำเอามาใช้เป็นเส้นทางคมนาคมสิ่งเหล่านี้นะฮะสะท้อนฮะเรื่องราวของการเกิดอารยธรรมเกิดขึ้นขึ้นฉะนั้นนะครับปัจจัยแรกเลยที่ทำให้เกิดอารยธรรมนักเรียนดูจากภาพนี้นักเรียนคงจะตอบได้แล้วนั่นคือเรื่องอะไรครับ ปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับสภาพภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับเอ๊ะและนอกจากสภาพภูมิศาสตร์แล้วนักเรียนคิดว่ามีสิ่งใดอีกบ้างครับที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมบ้างครับ หลายคนคงจะตอบกันได้นะครับเพราะเราได้ไปรวบรวมข้อมูลกันแล้วในขั้นตอนก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแต่หลายคนก็ไม่มั่นใจว่าที่รวบรวมมาจะถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวเราร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมกันนะครับปัจจัยแรกเลยนะครับที่สะท้อนจากภาพเมื่อกี้เลยก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์นะครับเราจะพบว่านะครับบริเวณพื้นที่นะครับที่ก่อให้เกิดอารยธรรมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำต่างๆเนื่องจากหนึ่งการเป็นพื้นที่ราบมนุษย์เดินทาง ใช่ไหมฮะสะดวกใช่ไหมฮะอยู่อาศัยก็สบายกับการพื้นที่ลาดชันสองการมีพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่น้ำหนึ่งเป็นแหล่งอะไรฮะเป็นแหล่งทรัพยากรที่ก่อให้เกิดอาหารจับปลาก็ได้ใช่ไหมฮะน้ำพาดินตะกอนมาทับถมกลายเป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญนั่นคือแหล่งอาหารใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันใช่ไหมครับน้ำเองก็ยังสามารถใช้เป็นเส้นทางคมนาคมได้นะฮะฉะนั้นสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยอย่างแรกนะครับปัจจัยที่สองครับคือเรื่องของความก้าวหน้าในการคิดค้นเทคโนโลยีนะครับมนุษย์จะเกิดอารยธรรมขึ้นได้จะต้องมีความก้าวหน้าหากขาดนะฮะขาดเรื่องของการคิดค้นเทคโนโลยีมนุษย์อยู่ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ไม่เกิดอารยธรรมเกิดขึ้น ถัดมาครับมีความคิดในการจัดระเบียบสังคมก็คือมองว่าพออยู่ร่วมกันปุ๊บใช่ไหมฮะทำไมมนุษย์ถึงอยู่ร่วมกันเพราะว่าทำไมฮะพื้นที่นี้มันเหมาะสมไงคนก็อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยๆแล้วมีการจัดการเทคโนโลยีต่างๆมนุษย์ก็ยิ่งอยากอยู่นี้เพราะอยู่ได้กันละแต่พอคนอยู่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆต้องมีการจัดการว่าจะทำยังไงดีให้คนอยู่ร่วมกันได้นั่นคือการจัดการในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการเกิดอารยธรรมเกิดขึ้น เอ๊ะนักเรียนครับแล้วสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ครับส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมอย่างไรครับ สำหรับลักษณะทาง สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ครับที่ส่งผลให้เกิดอะไรครับ อารยธรรมเกิดขึ้นอย่างแรกเลยคือหนึ่งอยู่ใกล้เส้นทางคมนาคมครับอย่างที่เมื่อกี้ครูบอกแล้วส่วนใหญ่จะพบบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำต่างๆก็เพราะว่าแม่น้ำต่างๆนั้นเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญในอดีตนั่นเองอย่างที่สองครับจะต้องมีทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมครับที่สามารถใช้ในการประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้นะฮะ ก็คือใช้ในการผลิตนะฮะหรือรวมกันใช้การอุปโภคบริโภคได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายครับมนุษย์ครับก็อยากจะอยู่ในที่ที่มีนะมีความสบายก็คือภูมิอากาศมีความนะฮะเหมาะสมนะฮะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะครับมีความชุ่มชื้นนะฮะพอสามารถเพาะปลูกได้นะมีความอุดมสมบูรณ์ของดินตรงนี้คือลักษณะของสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่ส่งผลทำให้เกิดอารยธรรมเกิดขึ้นฉะนั้นเราจะไปดูนะฮะในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันต่อจากคลิปนี้เนี่ยเรียกว่าพื้นที่ต่างๆที่เกิดอารยธรรมเกิดขึ้นก็จะประกอบด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ลักษณะเช่นนี้ทั้งสิ้นครับ อย่างในภาพนี้ครับเราลองดูครับเราจะเห็นว่ามีการตั้งถิ่นฐานครับในลุ่มแม่น้ำไทกริสนะครับในอดีตนะครับบริเวณนี้ก็คือแหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั่นเองนะครับก็มีการสร้างสรรค์มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีการสร้างเมืองขนาดใหญ่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสเพราะทำไมครับมีความเหมาะสมในเหตุผลข้างต้นที่เราได้อภิปรายกันมาแล้วนะครับหรือนะครับอีกภาพภาพหนึ่งฮะเป็นการตั้งถิ่นฐานของชาวจีนครับบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำหวังเหอนะครับหรือแม่น้ำฮงโหตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับพบว่ามีการตั้งถิ่นฐานเนี่ยตั้งแต่ในอดีตและมนุษย์ก็อยู่ที่นี่มาเรื่อยๆพัฒนาพื้นที่นั้นจนเกิดความเจริญดังที่เห็นในภาพนะครับ นักเรียนครับเมื่อสักครู่เราได้อภิปรายเกี่ยวกับสภาพภูมิศาสตร์ที่ส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมไปแล้วและนักเรียนคิดว่าปัจจัยถัดมาครับคือปัจจัยเรื่องของการคิดค้นเทคโนโลยีนะครับส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมอย่างไรครับ สำหรับปัจจัยนี้นะครับในเรื่องของความก้าวหน้าในการคิดค้นเทคโนโลยีนะครับส่งผลให้เกิดอะไรครับอารยธรรมได้ตัวอย่างเช่นดังนี้ครับหนึ่ง การสร้างอ่างกักเก็บน้ำเอาใช้ในฤดูฤดูแล้งนะครับมนุษย์นะครับคิดค้นครับมนุษย์นะฮะเห็นว่าพื้นที่นี้โอเคในบางช่วงเนี่ยน้ำมีฉันใช้ได้ตลอดแต่บางช่วงน้ำแล้งหลายคนคงมองว่าอ้าวมันจะต้องอพยพอยู่ที่อื่นแต่มนุษย์ไม่ฮะมนุษย์มองว่าเรามีวิธีที่ดีกว่าการที่จะต้องย้ายที่ไปเรื่อยๆสิ มนุษย์คิดค้นเรื่องของการ สร้างอ่างเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งเพื่อเวลาที่ไม่มีน้ำเราก็มีน้ำเอาไว้ใช้ได้นะฮะหรือตัวถัดมาครับการสร้างประตูระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมเมื่อกี้เราบอกว่าน้ำแล้งคือน้ำน้อยไปแล้วบางพื้นที่ครับมีน้ำเยอะเกินครับทำยังไงน้ำเยอะเกินนะฮะมนุษย์ก็สร้างเลยจะทำยังไงให้น้ำนะฮะไม่เข้ามาท่วมพื้นที่ของตัวเองก็มีการสร้างประตูระบายน้ำเกิดขึ้นนะครับเพื่อใช้ในการที่ว่า ในช่วงที่ต้องการใช้น้ำก็เปิดประตูระบายน้ำนะฮะในช่วงที่ว่าน้ำเยอะเกินไปก็ปิดประตูระบายน้ำซะเพื่อกั้นน้ำไม่ให้เข้ามาท่วมพื้นที่ ถัดมาครับตัวอย่างเช่นความสามารถในการคำนวณนะฮะในการประดิษฐ์ก่อให้เกิดสถาปัตยกรรมมันยิ่งใหญ่อันนี้นักเรียนก็คงเห็นภาพและอย่างตัวของการสร้างพีระมิดของอียิปต์เนี่ยเราก็คงเห็นว่ามันคงไม่ได้สร้างแค่ว่ามนุษย์เอาหินมาเรียงเรียงต่อกันแต่ต้องอาศัยการคำนวณใช่ไหมครับเพราะเราจะเห็นว่ารูปร่างของพีระมิดนั้นมีความสมมาตรมากๆใช่ไหมครับ ถัดมาครับการคิดค้นระบบชลประทานเพื่อขยายพื้นที่การเพาะปลูกนะครับเหตุผลสำคัญที่ทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ในที่ใดที่หนึ่งก็คือการที่มนุษย์ทำไมครับสามารถผลิตอาหารเองได้จึงไม่จำเป็นจะต้องเร่ร่อนเพื่อไปเก็บอาหารนะฮะนี่ไม่ว่าจะเป็นของป่าหรือการล่าสัตว์มนุษย์เห็นว่าตัวเองสามารถเพาะปลูกได้แต่เอ๊ะพื้นที่นี้บางทีมันเพาะปลูกไม่ได้ตลอดทั้งปีเพราะบางทีน้ำมาบางทีน้ำไม่มีมนุษย์ก็คิดค้นในเรื่องของการขุดคลองชลประทานนะครับเพื่อที่ว่าใช่ไหมฮะจะได้ขยายพื้นที่การเพาะปลูกทำให้ตัวเองเนี่ยมีอาหารเอาไว้กินเอาไว้ใช้นะครับและมนุษย์ก็สามารถปักหลักอยู่ที่นี่ฉะนั้นความเจริญจึงค่อยๆสั่งสมบริเวณนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับ อ่าอันนี้ก็เป็นภาพของสิ่งที่มนุษย์ได้คิดค้นขึ้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของเทคโนโลยีตรงนี้นะฮะตัวอย่างเช่นนะฮะการก่อสร้างนะครับท่อส่งน้ำของชาวโรมันนะครับมีพื้นที่นะฮะที่ห่างไกลจากแหล่งน้ำทำยังไงดีให้มีน้ำใช้ก็มีการสร้างนะครับท่อส่งน้ำหลายคนคิดว่าเป็นสะพานจริงไม่ใช่ฮะคือท่อส่งน้ำฮะที่ผ่านน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขานะฮะ ส่งมายังเมืองต่างๆนะครับหรือนะครับอีกภาพภาพหนึ่งก็คือโคลอสเซียมนะฮะของชาวโรมันภาพนี้ก็สะท้อนเรื่องของอะไรครับมนุษย์ใช่ไหมฮะมีการคิดค้นในเรื่องของการคำนวณต่างๆจึงสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่ลักษณะที่เป็นนะฮะทรงกลมนะฮะอย่างเงี้ยได้นะครับและสมมาตรแบบนี้ได้ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยไปสองตัวแล้วนะครับอย่างแรกคือเรื่องภูมิศาสตร์อย่างที่สองคือเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมฮะมาด้านสุดท้ายครับคือความคิดในการจัดระเบียบสังคมนักเรียนคิดว่าส่งผลต่อการเกิดอารยธรรมได้อย่างไรครับ สำหรับลักษณะของความคิดในการจัดระเบียบสังคมนะครับก่อให้เกิดอารยธรรมได้ประเด็นแรกครับก็คือมีการสร้างระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงใช่ไหมครับแน่นอนครับพอมนุษย์อยู่รวมกันนะครับแต่ทรัพยากรมีจำกัดหากมนุษย์ต่างคนต่างใช้นะครับ แน่นอน ทรัพยากรก็จะหมดไปไม่เกิดประโยชน์เกิดขึ้นฉะนั้นมนุษย์ก็ต้องเกิดการว่าจะทำยังไงให้ใช้ทรัพยากรได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดระบบเรื่องของเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็หมายถึงการใช้ทรัพยากรนะครับและต่อมาเมื่อมนุษย์รู้จักการแลกเปลี่ยนค้าขายก็มีการใช้ระบบเศรษฐกิจนี้มาทำกันนะทำให้เกิดความมั่งคั่งเกิดขึ้น ถัดมาครับการขยายอาณาเขตและอำนาจออกไปยังดินแดนต่างๆนะครับเมื่อมนุษย์มีมากขึ้นมากขึ้นทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ดั้งเดิมของเราเนี้ยเริ่มไม่พอแล้วมนุษย์ก็เลยเกิดความคิดที่ไหมฮะจะต้องหาพื้นที่ใหม่เพื่อจะได้มีทรัพยากรมาเพิ่มขึ้นฉะนั้นมนุษย์เองนะฮะก็ต้องออกไปรุกรานหาพื้นที่หรือขยายอาณาเขตตัวเองอันนี้ก็นำไปสู่เรื่องของสงครามตามมานะครับแต่จริงๆแล้วหากเรามองสงครามมนุษย์ไม่ใช่ว่ามีสงครามเพื่อว่าไหมฮะตอบสนองว่าฉันอยากจะทำไมครับทำร้ายผู้อื่นแต่จริงๆแล้วเราต้องการทรัพยากรจากบริเวณอื่นๆต่างหากเพื่อให้เรานั้นอยู่รอด และประเด็นสุดท้ายครับในการอยู่ร่วมกันนะครับแต่ละคนใช่ไหมครับก็มีความคิดที่แตกต่างกันฉะนั้นมีความคิดเห็นที่ตรงกันบ้างแตกต่างกันบ้างทำยังไงดีพอคนอยู่ร่วมกันเยอะๆแล้วอยากให้อยู่ร่วมกันอย่างไรฮะเกิดความสงบสุขเกิดขึ้นฉะนั้นก็เกิดในเรื่องของการจัดระเบียบโครงสร้างการปกครองนะฮะตามลักษณะตามขนาดของสังคมเราก็จะเห็นว่ามนุษย์ค่อยๆพัฒนาการครับจากสังคมแบบหมู่บ้านก็จะมีอะไรฮะลักษณะคล้ายๆเหมือนหัวหน้าหมู่บ้านฮะพอใหญ่ขึ้นอ่ะนะครับเป็นเมืองก็จะมีเจ้าเมืองใช่ไหมฮะอ้าวพอมีเมืองต่างๆรวมตัวกันก็จะมีลักษณะของการมีกษัตริย์มาปกครองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็สะท้อนว่ามนุษย์มีการทำไมฮะคิดค้นในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมนะครับสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์อารยธรรมเกิดขึ้นนะครับ นักเรียนครับจากการที่เราได้เรียนมาทั้งหมดนะครับนักเรียนก็คงจะเห็นแล้วว่าอารยธรรมคืออะไรนะฮะอารยธรรมคือสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์เกิดขึ้นนะครับและการที่อารยธรรมเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานอย่างเรื่องของสภาพอะไรครับภูมิศาสตร์ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศภูมิอากาศและทรัพยากรและในประเด็นถัดมาก็คือความคิดของมนุษย์ในเรื่องของการสร้างสรรค์เทคโนโลยีต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกเพราะบางทีนะครับสภาพภูมิศาสตร์ก็ไม่เอื้ออำนวยแต่มนุษย์ก็คิดค้นว่าจะทำยังไงให้ตัวเองอยู่ให้รอดอยู่ให้ได้ในบริเวณนั้นๆและต่อมาเมื่อตัวเองอยู่ได้อยู่รอดแล้วมนุษย์ก็เริ่มคิดเรื่องสิ่งที่มันเป็นสลับซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นระบบเศรษฐกิจนะครับในเรื่องเกี่ยวกับระบบการปกครองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อทบทวนความรู้ของนักเรียนนะครับว่านักเรียนเข้าใจเรื่องนี้มากๆเลยนะครับก็คุณครูจะชวนนักเรียนนะครับมาทำกิจกรรมชื่อว่าอารยธรรมใกล้ตัวนะครับโดยให้นักเรียนนะครับเลือกศึกษาเกี่ยวกับอารยธรรมที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งอารยธรรมนะครับ เราเลือกแค่หนึ่งประเด็นพอนะ และนักเรียนก็วิเคราะห์ครับว่ามันมีปัจจัยใดบ้างครับที่ส่งผลนะครับให้เกิดการสร้างสรรค์อารยธรรมนั้นขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้นักเรียนวิเคราะห์ต่อไปว่าแล้วอารยธรรมที่เกิดขึ้นมานั้นฮะส่งผล อย่างไรต่อโลกของเราหรือพัฒนาการของมนุษย์เรานะครับ นักเรียนนะครับเมื่อวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของอินโฟกราฟิกนะครับโปสเตอร์หรือวิดีโอคลิปก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องแล้วก็อย่าลืมที่จะเผยแพร่ข้อมูลนะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆของเราทาง Twitter นะครับ Facebook หรือทาง Instagram ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเรามีโอกาสกลับไปเรียนในห้องเรียนก็เอาไปเผยแพร่นะฮะในห้องเรียนของเราก็ได้นะครับ นักเรียนครับ เราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วคุณครูก็อยากจะถามนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรจากบทเรียนเรื่องอารยธรรม และปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดอารยธรรมของโลกบ้างครับ นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมครับว่าอารยธรรมเนี่ยเป็นความเจริญด้านวัฒนธรรมในลักษณะของสังคมเมืองนะครับ โดยอารยธรรมเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะฮะแต่หากเป็นพัฒนาการความเจริญที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งนี้นะครับความเจริญที่มนุษย์พัฒนาขึ้นในแต่ละสังคมเนี่ยเป็นยังไงครับ จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไปตามลักษณะของปัจจัยแวดล้อมนะฮะที่มีความเฉพาะตัวในแต่ละสังคมและแต่ละท้องถิ่นนั่นเองครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจนะครับในเรื่องอารยธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ และนักเรียนจะสามารถนำสิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะครับ เพื่อใช้ในการต่อยอดและเรียนรู้ในเรื่องราวต่อๆไปในคลิปถัดๆไปนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ